พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย นวกะนิบาตประชุมข้อธรรมะเก้าข้อขอยกมาแสดงพอเป็นตัวอย่างดังนี้ สอุปาทิเสสบุคคลเก้าประเภท หนึ่ง อันตราปรินิพายี พระอนาคามีผู้มีศีลสมาธิบริบูรณ์มีปัญญาพอประมาณ ละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าได้ สอง อุปหัจจปรินิพายี พระอนาคามีผู้มีศีลสมาธิบริบูรณ์มีปัญญาพอประมาณละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าได้ สาม อสังขาระปรินิพายี พระอนาคามีผู้มีศีลสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาพอประมาณละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าได้ สี่ สสังขาระปรินิพายี พระอนาคามีผู้มีศีลสมาธิบริบูรณ์มีปัญญาพอประมาณละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าได้ ห้า อุทังโสโตอักกนิทคามี พระอนาคามีผู้มีศีลสมาธิบริบูรณ์มีปัญญาพอประมาณละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าได้ หก พระสกทาคามี ผู้มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิและปัญญาพอประมาณมีราคะโทสะโมหะเบาบาง เจ็ด เอกพีชี พระโสดาบันผู้มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิและปัญญาพอประมาณละสังโยชน์สามได้ จะเกิดอีกครั้งเดียวก็จะบรรลุอรหัตผล แปด โกลังโกละ พระโสดาบันผู้มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิและปัญญาพอประมาณละสังโยชน์สามได้เกิดอีกสองถึงสามครั้งก็จะบรรลุอรหัตผล เก้า สัตตขันตุปารมะ พระโสดาบันผู้มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิและปัญญาพอประมาณละสังโยชน์สามได้ เกิดอีกอย่างมากเจ็ดครั้งก็จะบรรลุอรหัตผล ตัณหามูลธรรมเก้าประการ ได้แก่มีตัณหาคือความอยาก เมื่อแสวงหาก็ได้มา เมื่อได้มาแล้วก็ได้มีการกะกำหนด เมื่อมีการกะกำหนดก็มีความรักใคร่พอใจ เมื่อมีความรักใคร่พอใจก็มีความฝังใจ เมื่อมีความฝังใจก็มีความหวงแหน เมื่อมีความหวงแหนก็มีความตระหนี่ เมื่อมีความตระหนี่ก็มีความปกป้อง และข้อสุดท้ายเมื่อมีการปกป้องก็มีการถือไม้มีดการทะเลาะแก่งแย่งขึ้นมึงกูส่อเสียดมุสาวาท อกุศลธรรมทั้งหลายก็เกิดมีขึ้น พราหมณ์ผู้ถือลัทธิโลกายัตสองคนไปทูลถามพระพุทธเจ้า เจ้าลัทธิชื่อปุรณกัสสปะ กับเจ้าลัทธิชื่อนิครนถนาตบุตร ต่างก็อ้างว่าตนเป็นสัพพัญญูคือรู้สิ่งทั้งปวง เป็นสัพพทัสสาวีคือเห็นสิ่งทั้งปวง รู้เห็นโลกไม่มีที่สิ้นสุดด้วยญาณไม่มีที่สุด ทั้งสองท่านนี้ใครพูดเท็จใครพูดจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าใครจะพูดเท็จใครจะพูดจริงช่างเถอะ เราจะแสดงให้ท่านฟังดีกว่า บุรุษสี่คนมีฝีเท้าเร็วอย่างยิ่ง ออกวิ่งหาที่สุดโลกไม่พักเลย แม้มีอายุถึงหนึ่งร้อยปี ก็จะตายซะก่อนถึงที่สุดโลก ในอริยวินัยคำว่าโลกหมายถึงกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เป็นที่รักยั่วยวนให้กำหนัด ภิกษุผู้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมได้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่และสัญญาเวทยิตานิโรธสิ้นอาสวะ ภิกษุนี้แหละจึงจะเรียกว่าถึงที่สุดโลก ทสกนิบาตประชุมข้อธรรมะสิบข้อขอยกมาเป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ นาถกรณธรรม ธรรมะที่สร้างที่พึ่งแก่ตนสิบอย่าง ได้แก่ศีลความประพฤติดีงาม พาหุสัจจะมีการศึกษาเล่าเรียนมาก กัลยาณมิตตตาคบเพื่อนที่ดี โสวจัสตาเป็นคนว่าง่ายฟังเหตุฟังผล กิงกรณีเยสุทัคตาเอาใจใส่ขวนขวายในกิจการน้อยใหญ่ของหมู่คณะ ธรรมกามตาฝ่ายในธรรมะ วิริยารัมภะขยันหมั่นเพียร สันตุถีสันโดษภูมิใจในผลสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม สติ ระลึกการที่ทำคำที่พูดไม่ประมาท และข้อสุดท้ายปัญญามีเหตุมีผลรู้จักคิดพิจารณา สำหรับนาถกรณธรรมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพาหุกรณธรรม หมายถึงธรรมะมีอุปการะหรือมีประโยชน์มาก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสารณียธรรม ตถาคตพลญาณสิบประการ ฐานานาณญาณปรีชาอย่างรู้สิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ กรรมวิปากญาณปรีชาอย่างรู้ผลแห่งการกระทำทั้งอดีตและปัจจุบัน สัพพัตถคามินีปฏิปทาญาณปรีชาอย่างรู้ข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่คติทั้งปวง นานาธาตุญาณปรีชาอย่างรู้สภาวะของโลกอันประกอบด้วยธาตุต่างๆนานาทิมุตติกญาณ ปรีชาอย่างรู้ความโน้มเอียงและความถนัดแห่งบุคคล อินทริยปโรปริยตญาณ ปรีชาอย่างรู้ความยิ่งหรือหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งปวง ญาณาทิสังกิเลสาธิญาณปรีชาอย่างรู้ความเศร้าหมองความผ่องแผ้วการออกแห่งฌานสมาธิและสมาบัติ ปุเพนิวาสานุสติญาณ ปรีชาอย่างรู้ชาติหนหลังได้ จุตูปปาตญาณปรีชาอย่างรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย และข้อสุดท้ายอาสวะขยญาณปรีชาอย่างรู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย สำหรับตถาคตพลญาณสิบประการนี้บางแห่งเรียกทศพลญาณ โปรดเทียบกับตถาคตหกในฉักกนิบาต พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งเมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์จะทรงก้มลงจุมพิตพระยุคลบาท เมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามว่า ทำไมมหาบพิตรจึงทรงแสดงความนอบน้อมต่อตถาคตอย่างยิ่ง ได้กราบทูลว่าเพราะพระองค์ทรงประกอบด้วยคุณธรรมสิบประการคือ ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มาก และทรงประดิษฐานชนหมู่มากไว้ในกัลยาณธรรมในกุศลธรรม ทรงศีล ทรงถือการอยู่ป่าเป็นวัดเสพเสนาสนะอันสงัด ทรงสันโดษด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ทรงเป็นผู้ควรคำนับของต้อนรับของควรทำบุญควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของโลก ทรงมีถ้อยคำขัดเกลากิเลส ทรงได้ฌานสี่ตามปรารถนา ทรงระลึกชาติได้ ทรงมีทิพยจักษุ และทรงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ สำหรับเรื่องนี้โปรดเทียบกับข้อความในโกศลสังยุตด้วย วัตถุประสงค์ที่ทรงบัญญัติพระวินัยสิบประการ ได้แก่ เพื่อความเรียบร้อยดีงามแห่งสงฆ์ เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ เพื่อกำจัดคนหน้าด้าน เพื่อความผาสุกแห่งภิกษุผู้มีศีลอันดีงาม เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อบำบัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อให้ชุมชนที่เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้น เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัจธรรม และเพื่อสนับสนุนความมีระเบียบวินัย สำหรับเรื่องนี้ข้อหนึ่งและสองเพื่อประโยชน์แก่สงฆ์หรือส่วนรวม ข้อสามและสี่เพื่อประโยชน์แก่บุคคล ข้อห้าและหกเพื่อประโยชน์แก่ความบริสุทธิ์แห่งชีวิตทั้งกายและใจ ส่วนข้อเจ็ดและแปดเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน สุดท้ายข้อแปดและสิบเพื่อประโยชน์แก่ตัวพระศาสนาเอง พระพุทธเจ้าตรัสสอนอุบาสกชาวสักกะชนบทว่า ผู้มีรายได้วันละสองกหาปณะจนถึงหนึ่งพันกหาปณะ เก็บทรัพย์ที่ได้มานั้น ก็จะมีทรัพย์มากมาย ควรกล่าวว่ามีความฉลาดมีความขยัน แต่ถึงแม้เขาจะมีอายุถึงหนึ่งร้อยปีเขาจะได้เสวยสุขโดยส่วนเดียว สักวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือครึ่งวันก็ยังไม่แน่ แต่สาวกของพระองค์ไม่ประมาทบำเพ็ญเพียร อย่าว่าแต่สิบปีเลย เพียงหนึ่งคืนหนึ่งวันก็สามารถเสวยสุขเป็นร้อยปีเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีได้ และได้เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามี กถาวัตถุเรื่องที่ควรพูดกันสิบประการ ได้แก่ อปิชกถาเรื่องเกี่ยวกับความมักน้อย สันตุถิกถา เรื่องเกี่ยวกับความสันโดษปวิเวกคถา เรื่องเกี่ยวกับความสงัดวิเวก อสังสขกถา เรื่องเกี่ยวกับความไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถาเรื่องเกี่ยวกับความขยันหมั่นเพียร ศีลกถา เรื่องเกี่ยวกับศีล สมาธิกถาเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ ปัญญากถาเรื่องเกี่ยวกับปัญญา วิมุตติกถาเรื่องเกี่ยวกับวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องเกี่ยวกับความรู้เห็นวิมุตติ สิ่งที่เป็นเสี้ยนหนามสิบประการ ได้แก่ความคลุกคลีด้วยหมู่เป็นเสี้ยนหนามของผู้ชอบความสงัด การชอบมองในแง่สวยงามเป็นเสี้ยนหนามของผู้ประกอบอสุภนิมิตคือผู้ปฏิบัติอสุภกรรมฐาน การดูการละเล่นเป็นเสี้ยนหนามของผู้สำรวมอินทรีย์ การเข้าใกล้สตรีเป็นเสี้ยนหนามของพรหมจรรย์ เสียงเป็นเสี้ยนหนามของฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารเป็นเสี้ยนหนามของฌานที่สอง ปีติเป็นเสี้ยนหนามของฌานที่สาม ลมหายใจเป็นเสี้ยนหนามของฌานที่สี่ สัญญาคือความกำหนดหมาย เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เป็นเสี้ยนหนามของการเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ และข้อสุดท้ายราคะโทสะเป็นเสี้ยนหนามทั่วๆไป ในวงเล็บน่าจะรวมโมหะด้วย กามโภคีผู้บริโภคกามสิบพวก พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยผิดธรรมไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขไม่แจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยผิดธรรมเลี้ยงตนให้เป็นสุขแต่ไม่แจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาโดยผิดธรรมเลี้ยงตนให้เป็นสุขและแจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมบ้างผิดธรรมบ้างไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขไม่แจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมบ้างผิดธรรมบ้างเลี้ยงตนให้เป็นสุขแต่ไม่แจกจ่ายแบ่งปันไม่ทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมบ้างผิดธรรมบ้างเลี้ยงตนให้เป็นสุขทั้งแจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขไม่แจกจ่ายแบ่งปันไม่ทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมเลี้ยงตนเองให้เป็นสุขแต่ไม่แจกจ่ายแบ่งปันไม่ทำบุญ พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมเลี้ยงตนเองให้เป็นสุขทั้งแจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ และข้อสุดท้าย พวกหนึ่งแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมเลี้ยงตนเองให้เป็นสุขแจกจ่ายแบ่งปันทำบุญ ไม่สยบมัวเมาหมกมุ่นในโภคทรัพย์เหล่านั้น รู้เท่าทันเห็นโทษมีปัญญาทำตนให้เป็นอิสระเป็นนายเหนือโภคทรัพย์ เถระธรรม คุณธรรมที่ทำให้เป็นพระผู้ใหญ่สิบประการ ได้แก่ เป็นผู้ใหญ่บวชนานมีประสบการณ์มาก มีศีลเคร่งครัด เป็นพหูสูตร ทรงจำปาฏิโมกข์ได้ดีรู้หลักวินัยดี ฉลาดในการระงับอธิกรณ์ ใฝ่ธรรมะ สันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้ มีอากัปกิริยาน่าเลื่อมใส ได้ฌาน และข้อสุดท้ายบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติสิ้นอาสวะ สัมมันตะ ภาวะที่ถูก ความเป็นสิ่งที่ถูก สิบประการ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ สัมมาญาณะ อย่างรู้ชอบ และสัมมาวิมุตติ หลุดพ้นชอบ เอกาทสกนิบาต ประชุมข้อธรรมะ สิบเอ็ด ข้อ ขอยกมาเป็นตัวอย่างดังนี้ อานิสงส์เมตตาเจโตวิมุตติ คือเมตตาที่เป็นฌาน สิบเอ็ด ประการ ได้แก่ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาพิทักษ์รักษา ไฟยาพิษ สัตราไม่กล้ำกลาย จิตเป็นสมาธิเร็ว ผิวหน้าผ่องใส ไม่หลงตาย คือตายด้วยจิตสงบ และข้อสุดท้าย ถ้าไม่บรรลุธรรมสูงขึ้นไป ก็จะเข้าสู่พรหมโลก สำหรับเนื้อหาส่วนนี้เมื่อเทียบกับอานิสงส์เมตตาแปดในอัฏฐกนิบาต ข้อความเหมือนกัน ในที่นี้เพิ่มข้อแปด เก้า สิบเข้ามา